หวัดดีและทักทายค่ะ วันนี้ก็เอาสูตรวิ่งล่างสองตั๋วมาตั๋วนะเจ้า นี่ก็คือเป๋นสูตรตี้สองนะเจ้า ท่านใดตี้ชื่นชอบ มาคำนวณไปตวยกั๋นเด้อ นี่ก็จะใจ๊ตั๋วเลขบ่เยอะนะเจ้า จะใจ๊เฉพาะเลขท้ายของรางวัลตี้ 1 เต้าอั้นนะเจ้า ตี้มาคำนวณกั๋นเด้อ ท่านใดตี้บ่ชื่นบ่ชอบนะเจ้า ก็เลื่อนผ่านได้นะเจ้า ส่วนท่านใดตี้ชื่นชอบก็จ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งก๋านแจ้งเตือนตวยนะเจ้า เวลาแมวเอาคลิปลงไป เปื้อนๆ เฮาจะได้ผ่อได้หันกั๋นเด้อ ท่านใดมีเลขใดก็มาบอกหื้อแมวตวยนะเจ้า นี่เฮามาทำม่วนๆ กั๋นบ่ดายนะเจ้า ถ้าบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อ คำเตือนนะเจ้า คลิปในวิดีโอนี้ทำมาเพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเต้าอั้น บ่ได้สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะเจ้า ก็จงใจ๊วิจารณญาณในก๋านฮับฟังตวยนะเจ้า สูตรนี้ก็เข้ามาแล้วตึงหมดนะเจ้า แปดงวดนะเจ้า ต่อไปเฮาจะมาดูว่าจะเถิงงวดตี้ 9 ก่อนะเจ้า งวดตี้ออก 61 นะเจ้า เลข 1 ก็มาอยู่หลักหน่วยนะเจ้า 21 1 ก็มาอยู่หลักหน่วย 51 1 ก็มาอยู่หลักหน่วย 23 นะเจ้า 2 มาอยู่หลักสิบ 51 1 มาอยู่หลักหน่วย 50 5 ก็มาอยู่หลักหน่วยนะเจ้า 54 4 ก็มาอยู่หลักหน่วย 23 2 ก็มาอยู่หลักหน่วยนะเจ้า บ่ดีฟั่งไปเด้อ เฮาจะมาคำนวณไปพร้อมๆ กั๋นนะเจ้า ว่าเฮาใจ๊หลักใดกั๋นนะเจ้า อันนี้เฮาก็จะใจ๊หลักพันหนึ่งครั้ง ร้อยบน 10 บนนะเจ้า ใจ๊ตั๋วเลขแค่นี้นะเจ้า 7 บวก 2 เป๋น 9 9 บวก 2 เป๋น 1 นะเจ้า 1 มาลบ 3 นะเจ้า ก็เหลือ 7 ก็ออก 61 เลข 1 มาอยู่หลักหน่วยนะเจ้า พันเลข 9 ร้อยเลข 8 10 เลข 4 9 บวก 8 ก็เป๋น 7 7 บวก 4 ก็เป๋น 1 1 ลบ 3 ก็เหลือ 7 ต่อมาออก 21 1 มาอยู่หลักหน่วย ต่อมาพันเลข 7 ร้อยเลข 8 10 เลข 6 7 บวก 8 เป๋น 5 5 บวก 6 ก็เป๋น 1 1 ลบ 3 เหลือ 7 ออก 51 1 มาอยู่หลักหน่วย พัน ร้อยบน 10 บนนะเจ้า พันเลข 0 บวก 2 ก็เป๋น 2 2 บวก 0 ก็เป๋น 2 นะเจ้า ก็ได้ 2 2 มาลบ 3 ก็เหลือ 9 ต่อมาออก 23 2 มาอยู่หลัก 10 พันเลข 7 ร้อยเลข 7 10 เลข 7 7 บวก 7 เป๋น 4 4 บวก 7 เป๋น 1 1 ลบ 3 ก็เหลือ 7 ต่อมาออก 51 1 มาอยู่หลักหน่วย ต่อมา พัน ร้อยบน 10 บน 8 บวก 7 ก็ได้ 5 5 มาลบ 3 ก็เหลือ 2 ต่อมาออก 50 หลักพันเลข 7 ร้อยบนเลข 3 10 บนเลข 7 7 บวก 3 เป๋น 0 0 บวก 7 เป๋น 7 7 ลบ 3 ก็เหลือ 4 ต่อมาออก 54 เลข 4 มาอยู่หลักหน่วย หลักพันเลข 8 ร้อยบนเลข 8 10 บนเลข 9 8 บวก 8 เป๋น 6 6 บวก 9 เป๋น 5 5 ลบ 3 เหลือ 2 งวดตี้ผ่านมาออก 32 เลข 2 มาอยู่หลักหน่วย เฮาจะมาหาในงวดของวันตี้ 1 เมษานะเจ้า พันเลข 7 ร้อยเลข 5 10 เลข 6 7 บวก 5 เป๋น 2 2 บวก 6 ก็ได้ 8 8 เฮามาลบ 3 8 เฮาลบ 3 ก็จะเหลือ 5 นะเจ้า เฮาจะมารอลุ้นกั๋นนะเจ้า ว่างวดของวันตี้ 1 เมษาตี้จะเถิงนี้ เลข 8 กับเลข 5 สองตั๋วนี้ ตั๋วใดตั๋วนึ่งจะเข้ามาแหมอยู่ก่อนะเจ้า ส่วนล่างนะเจ้า ล่างงวดนี้นะเจ้า ก็มีอีกสูตรนึ่งก็ได้เลข 9 นะเจ้า ได้เลข 9 เนาะ บ่ฮู้ว่าตั๋วใดตั๋วนึ่งจะหลุดก่อนะเจ้า ท่านใดตี้ชื่นชอบนะเจ้า จ้วยกดไลก์กดแชร์เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อแมวตวยเด้อ ขอบคุณเจ้า